โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยโรงหมอครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราคุยกับคุณหมอนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคภูมิแพ้
โอ้โรคนี้โรคท็อปฮิตเลยใครเป็นกันบ่อยมากเลยนะครับ
อ่า ครับ เดี๋ยวเราไปพบคุณหมอเลยทางด้านนี้
ดีกว่าอ่า
แพ้กันเยอะมากเลยทางด้านนี้นะฮะไม่มีใครชนะเลยครับ
ครับผม มา เหรอฮะเหรอฮะ
เฮ้ยติ๊ก
What does la ta stand
ติ๊ก ท็อปท็อปท็อป แพ้
ใจสวัสดีค่ะ
สวัสดี เอ้ามาทำอะไร
อ้าวพี่โหกำลังนี่
ท็อป นี่มาหาหมอเหรอ
ใช่มาหาหมอ
ตรวจอะไรเป็นโรคอะไร
หนูมาตรวจมะเร็งปากมดลูก
เป็นมะเร็งเหรอเขาเป็นมะเร็ง
พี่พูดดังไปแต่แหมหนูเสีย target หมดเลยนี่หนูยังไม่ได้เป็นมะเร็งปากมดลูกดูรายการตะลุยโรงหมอพี่อะ
อ๋อ
มาตรวจป้องกันไว้ก่อนเขาบอกว่าเราเช็คดูได้
อืม อืมดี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 แล้วนี่ยังไม่ได้ตรวจใช่ไหม
ใช่ก็เลยจะมารอตรวจนี่ไง ยังไม่ได้ตรวจพี่
เออดีดีดีงั้นไปเลยไปเลย
ไม่
เอามะเร็งของมดลูกไปเลย
ไม่พี่จะไปกับหนูเหรอ
เออไปตรวจตรวจ
มันจะดีเหรอหนูไม่ได้ตรวจไส้ติ่งหรืออะไรนะ
เออ เออนะ
นี่มันเร็งปากมดลูกเลย
นะ
แล้วพี่คิดว่าพี่เป็นพ่อของเด็กหรือเปล่า
ไปนะ
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอในวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคมะเร็งปากมดลูก ซึ่งเป็นโรคร้ายแรงที่ผู้หญิงไทยเป็นกันอันดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นต้องรอฟังจากคุณหมอกันละครับ
ตอนนะครับวันนี้ตอนแรกอาจจะมาตรวจโรคภูมิแพ้แต่ไม่ต้องแล้วครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาตรวจมะเร็งปากมดลูกแทนดีกว่าเพราะว่าได้เหยื่อแล้วเอาหน้าเดี๋ยวรอคุณหมอแป๊บเดียวคุณหมอพันศักดิ์
อ้าว ค่ะ
อ่ะคุณหมอมาแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
อ้าว
สวัสดีครับคุณหมอครับ
เชิญครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอขา
เชิญครับ
นายแพทย์พันศักดิ์สุกลาฤกษ์สูตินรีแพทย์
คุณท็อปดารณีนุชเขาจะมาตรวจพอดีเลยมะเร็งปากมดลูกครับคุณหมอครับ
ทำไมหมอนัดเจอเราในสปาครับบรรยากาศไม่เป็นสปาเลยค่ะ
บรรยากาศมันดูดีมาก
คือคือเดี๋ยวนี้นี่เวลาที่เราจะตรวจคนไข้เนี่ย
ฮะ
ค่ะ
เราให้บรรยากาศดีหน่อยสำหรับผู้หญิงจะได้ไม่ค่อยกลัว
อ๋อผ่อนคลายเลยนะ
เห็นไหมผู้หญิงเนี่ยเวลาจะไปตรวจมัน
มะเร็ง
ภายในน่ะอย่าบอกตรวจมะเร็งนะตรวจภายในนี่ก็
อืม
ใช่ค่ะ
กลัวไม่รู้จะกลัวไงกันแล้ว
หัวเข่ามันมาติดกันเองโดยอัตโนมัติมันเขินมันกลัวด้วยโอ้โหจริงเลย
คุณหมอขั้นแรกหลายๆคนสงสัยมาเลยนะครับมะเร็งปากมดลูกนี่มันเกิดจากอะไรฮะ
ครับ มะเร็งปากมดลูกเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยเราไม่เคยรู้ว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ
จนกระทั่งต่อมาเรารู้ว่ามันเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งซึ่งถ่ายทอดทางการมีเพศสัมพันธ์ไวรัสชนิดนั้นเราเรียกว่า HPV ภาษาไทยเขาเรียกว่าไวรัสหูดหงอนไก่
อ๋อ
คุณหมอฮะเรื่องหูดหงอนไก่นี่ ผู้ชายเป็นมานานแล้วนะหมอนะ
ใช่
ครับอย่างนี้ครับ หูดเนี่ยภาษาไทยเนี่ยบอกหูดหงอนไก่เนี่ยเราจะนึกถึงไอ้หูดที่อยู่ข้างนอกอะ
ฮะ
ค่ะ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 
ที่ที่เป็นสีแดงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะที่จริงแล้วไอ้ไวรัสกลุ่มนี้เขาเรียกว่า HPV นะมันมีอยู่ประมาณร้อยชนิดขึ้นไป
โอ้
ชนิดที่ทำให้เป็นหูดหงอนไก่จ๋าๆแบบนั้นมีแค่สองชนิดเท่านั้นเองนะก็คือชนิดหกกับสิบเอ็ด
อ๋อ
ตายจริง
แต่มีอีกสองชนิดที่เป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกนะฮะคือชนิดสิบหกกับสิบแปดมันไม่
ฮะ
คุณหมอแต่ว่าไอ้ไวรัสหูดหงอนไก่อะไรเนี่ยคือมัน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 เกิดมาจากไหนมันมาจากผู้ชายหรือว่ามันอยู่ในผู้หญิงอยู่แล้วหรือว่า
เป็น
มันยังไง
นี่สิอย่าทะเลาะกันเลยเพราะไม่มีทางรู้ว่าตอนแรกมันมาจากใคร
อ๋อ
แต่มันก็เป็นไวรัสใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเกิดเราไปบอกเนี่ยผู้ชายเอามาติดภรรยาที่บ้าน
ครับ
อ่า
ผู้ชายคนนั้นก็อาจจะติดมาจากผู้หญิงอีกคนใช่ไหมมันก็ไม่รู้ใครเป็นใคร
อ่า อ่า
คุณหมออย่างนี้แสดงว่ามะเร็งปากมดลูกนี่มันเป็นเหมือนโรคติดต่อนะ
อ่ะก็เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดหนึ่งนะครับ
อ่า ท่านผู้ชมฮะไม่ใช่ว่าเกิดโดยธรรมชาติไม่ใช่เกิดโดยกรรมพันธุ์
อ่ะโอเคแหมนี่ก็ถามดี
ถูกไหมฮะ
ฮะ
ร้อยละเก้าสิบเก้าขึ้นไปเนี่ยนะ
ฮะ
ครับ
มันเกิดจากสาเหตุนี้แหละ
อืม
นะแต่ก็ยังมีอีกเกือบเกือบหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเป็นในสาวโสด
โอ้ซึ่งน้อยมากเลย อ๋
ซึ่งเกิดจากกรรมพันธุ์อะไรต่างๆ
พันธุกรรม
อ
น้อยมาก
น้อยมากน้อย
น้อยมาก
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเนี่ยใช่ไหมครับคุณ
มากมี
นะ
หมอ
สรุปแล้วมะเร็งปากมดลูกนั้นประมาณร้อยละเก้าสิบเก้าจะเกิดจากเชื้อไวรัสที่มีชื่อว่า HPV หรือไวรัสหูดหงอนไก่นั่นเองครับซึ่งไวรัสนี้จะมีอยู่ถึงหนึ่งร้อยกว่าชนิด แต่ชนิดที่ทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกได้นั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชนิดที่ สิบหก กับ สิบแปด ครับ ซึ่งเจ้าไวรัสชนิดนี้ติดต่อกันทางเพศสัมพันธ์นั่นเองครับ
มันมีอย่างนี้ไหมคะคุณหมอคะ
สามีอย่างเดียวไหม
ครับ
คือคือนอกเหนือจากติดจากเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยนะคะอย่างผู้หญิงเราเนี่ยนะคะมันโอกาสในการที่จะไปติดเชื้อในห้องน้ำสาธารณะสายชำระหรือว่าบางคนปัสสาวะแรงหรือปัสสาวะสูงมันกระเด็นมาโดนมาเปื้อนเราอย่างเงี้ยทำไงคะหมอคะ
เออมีสิทธิ์ไหมฮะ
ไวรัสนะครับถ้ามันไปอยู่ในบริเวณแถวนั้นนะครับ
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวเดียวมันก็ตายแล้วครับ
อ๋
อ๋อ
อ่า
อ
แสดงว่าท่านผู้ชมฮะเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใช้ถุงยางอนามัยได้ไหมฮะ
ใช้ได้อ่านี่เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่าโดยปกติเนี่ยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดอื่นนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเอดส์ไม่ว่าจะหนองในไม่ว่าจะซิฟิลิสอะไรทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ถ้าออกจากผู้ชายเนี่ยมาออกจากปลายอวัยวะเพศ
อ่า
ครับ
แล้วถ้าเกิดคลุมถุงยางอนามัยไปมันก็คลุม
อ่า
อ่า
นะแต่ชนิดนี้เนี่ยมันติดอยู่ที่ผิวหนังเพราะฉะนั้นถุงยางอนามัยบางทีมันคลุมถึงโคนเนี่ยคลุมไม่สนิท
ครับ
ค่ะ
นะครับเกิดเป็นที่โคนแล้วโคนก็ไปติดตรงปากช่องคลอดผู้หญิงแต่เชื้อมันก็ยังเข้าเข้าไปได้
ค่ะ หมอ
ผู้ชายนี่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ติดภรรยาก็ควรใช้ถุงยางประเภทที่เป็นกางเกงขายาว
เดี๋ยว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 
ใส่คลุมถึงนี้
กว่าจะไปกว่าจะใส่นี่พอดีครึ่งชั่วโมง
มันลำบากไงเห็นไหมคุณเพราะ
ใช่ไหมฮะ
ลำบาก
ฉะนั้นเนี่ยอย่าสัมสอน
ครับ อ่า
อ๋อ
นะอย่าสัมสอนให้มันไปติดเชื้ออะไรมาคุณหมอฮะทีนี้ผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มไหนบ้างคะเนี่ย
อันนี้ประเด็น
ก็ผู้หญิงซึ่งแต่งงานเร็วไอ้คำว่าแต่งงานเร็วนี่เป็นคำสุภาพนะถ้าเกิดต้องใช้คำว่ามีสามีเร็ว
ค่ะ อ่า
คือมีสามีเร็วมีสามีต้องมีเพศสัมพันธ์นะครับนะแล้วถ้ามีเพศสัมพันธ์กันบ่อย
อ่า โอ้โหสามีที
หรือว่าเปลี่ยนสามีเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เปลี่ยนสามีเรื่อยคุณอยู่ในกลุ่มไหนบ้างครับคุณท็อปครับ
เฮีย ดิฉันเสี่ยงทุกกลุ่ม
อ้าวเอางั้นเชียว
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่ว่าแต่งงาน
เออ
เออ
ยี่สิบห้า
อืม
ถือว่าเร็วไหมฮะ
ก็ก็ก็ไม่เร็วนักนะครับ
ไม่เร็วนักนะก็สวยจริงอะหมอ
ครับ ครับ
ผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกนั้นพอจะแบ่งได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ผู้หญิงที่แต่งงานเร็วเพราะจะมีช่วงเวลาในการมีเพศสัมพันธ์มากกว่าคนอื่น สอง ผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์บ่อยเพราะการมีเพศสัมพันธ์บ่อยจะทำให้มีโอกาสติดเชื้อได้มาก สาม ผู้หญิงที่เปลี่ยนสามีบ่อยๆเพราะผู้หญิงที่เปลี่ยนสามีบ่อยจะมีโอกาสติดเชื้อจากผู้ชายหลายๆคนจึงเกิดการเสี่ยงมากนั่นเองครับ
คุณหมอฮะผมถามนิดนึงมันมันเป็นบริเวณไหนฮะคุณหมอฮะ
โอ้
นี่ครับถ้าเรามองเนี่ยนี่คือด้านนอกนะเวลาที่เรามีความสัมพันธ์กันผู้ชายก็มีความสัมพันธ์ในช่องคลอดนี้นะครับไม่ได้ไปอยู่อะไรในมดลูกนะ
ฮะ
อืม
ครับนะแล้วก็ตอนจบเนี่ยบางทีก็จะทำให้เกิดการระคายเคืองอะไรต่างๆตรงนี้ได้
ไม่ได้มีวันจะเป็นด้านในหรืออะไรอย่างนี้
ข้างในนี้จะเรียกว่ามะเร็งมดลูก
HPV สามารถไป
ไม่ไม่ครับไม่มะเร็งปากมดลูกกับมะเร็งมดลูกเนี่ยคนละเรื่องกัน
อ๋อ
เรามาดูตำแหน่งของปากมดลูกกันก่อนนะครับปากมดลูกนั้นจะอยู่ลึกเข้าไปจากปากช่องคลอดแต่ยังไม่ถึงบริเวณมดลูกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดการติดเชื้อไวรัส HPV ขึ้นมาแล้วปล่อยทิ้งไว้ก็จะเกิดเป็นมะเร็งลุกลามบริเวณนี้ได้จึงเรียกกันว่ามะเร็งปากมดลูกครับ
เออ
โอ้คุณหมอคะแล้วอย่างผู้หญิงบางคนขี้อายไม่เคยไปตรวจไปอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วมันจะมีอาการอะไรที่เรารู้ว่าเฮ้ย
บ่งบอกไหม
นี่คุณท็อปเรื่องนี้สำคัญที่สุดเลยที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ว่าผู้หญิงทุกคนซึ่งผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว
ค่ะ
หนึ่งปีขึ้นไปต้องไปตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูก
ถ้าปีละครั้งล่ะคะ
ปีละปีละครั้งก็ยังต้อง
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเกิดปีหลายๆครั้งยิ่งต้องมากกว่า
อ๋อค่ะ
นะครับถามว่าทำไมเพราะว่าการศึกษาวิจัยพบว่าถ้าคุณติดเชื้อ HPV เนี่ยนะครับ
ครับ
มันใช้ระยะเวลาในการพัฒนาให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งเนี่ยประมาณหนึ่งปีถึงห้าปี เพราะฉะนั้นหนึ่งปีก็ควรจะต้องไปตรวจแล้วนะนั่นนั่น
ค่ะ
ตาเสียบ
คือหลักการแต่ถามว่าทำไมผู้หญิงไม่กล้าไปตรวจ
ครับ
ครับ
ถามหนูก็ได้
เอาลองถามดูซิทำไมถึงไม่ไป
ละสาเหตุเลยนะคะ
อันที่หนึ่ง
อาจจะดูหน้าหนาแต่อายค่ะมันจะอายว่าเอ๊ะหมอจะจำลักษณะแล้วบอกได้ว่า
ใช่ใช่ใช่
คนนี้ยืนยันได้ว่าเป็นแบบนั้น
จำได้ไหม
เอางี้ครับคุณหมอจำก็จำไม่ได้เพราะมันเหมือนเหมือนกันทุกๆคนเลยครับนะครับมันเหมือนกันทุกๆคน
แบบนี้
จำไว้นะฮะไม่ต้องอายคุณหมอเพราะคุณหมอที่จะตรงนี้ว่าคุณหมอจำไม่ได้หรอกเพราะว่าวันวันหนึ่งคุณหมอตอบคุณคุณหมอตรวจหลายคนเหลือเกิน
ที่สำคัญงี้ครับเรามีสุภาพสตรี
ฮะ
ครับ
ที่เป็นแพทย์หญิง
อ่
อ๋อ
เยอะมากไปตรวจคุณหมอผู้หญิงได้เลย
า
ได้
ไม่จำเป็นต้องตรวจคุณหมอผู้ชาย
นี่ไงนี่ไงหมอบอกเนี่ย
เนี่ยก็ หนูก็เหมือนกันหนูก็เลือกแพทย์ผู้หญิง
เห็นไหมครับแล้วหาคุณหมอผู้หญิงได้ไม่ต้องอาย
ได้
ผมถามนิดนึงถ้าสมมติอาการเริ่มแรกถ้าสมมติคนเริ่มเป็นมีติดเชื้อ HPV แล้ว
เออมันจะเป็น
มันมันมีอาการยังไง
คืองี้ ติดเชื้อ HPV เนี่ยไม่มีอาการ
อ๋อ
นะครับไม่มีครับ
เอาละฮะ
เงียบ
ตก
ไม่มี
สงบเงียบสงบ
ตกโค้งตกขาว
ไม่มีครับแล้วก็มะเร็งปากมดลูกระยะเริ่มแรกก็ไม่มีอาการครับ
โอ้ว้าว
เพราะมะเร็งปากมดลูกระยะเริ่มแรกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงที่เซลล์ในเนื้อเยื่อใต้ผิวหนัง
ฮะ
นะครับถ้ามันจะเป็นเนี่ยคือมันต้องกินจนกระทั่งลุกลามและติดเชื้ออักเสบเชื้อชนิดอื่นแล้วจึงจะเกิดตกขาวตกเหลืองตกเขียวตกช้ำเลือดช้ำหนอง
โอ้โห อย่างนี้ต้องตรวจตรวจร่างกายอย่างเดียวเลยนะฮะคุณหมอฮะ
ใช่ครับเราถึง
ต้องมาตรวจหาอย่างเดียวเลยนะ
ใใช่นี่นี่ครับอย่างนี้ครับ
ยังไงฮะคุณหมอฮะ
เวลาตรวจเนี่ยนะครับเราก็จะใช้เครื่องเนี่ยนะครับส่องเข้าไปข้างในนี้นะ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่เป็นแบบปาก
ครับ เอาให้ดูไหม
เป็นยังไงขอ
ได้ค่ะ
ไหนไหนครับ
ดูหน่อยฮะขอชมหน่อยฮะ
ดูนะครับเครื่องจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้
หน่อยฮะ
ค่ะ
ครับ
เวลาขยายปุ๊บมันก็จะมีช่องเห็นไหม
ค่ะ
ครับ
นะครับมองเข้าไปก็จะเห็นช่องใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงปลายช่องนี้ก็จะเป็นปากมดลูกพอดีเงี้ยเห็นไหมเราก็จะเอาเนื้อเยื่อบริเวณปากมดลูกออกไปตรวจนะครับทีนี้ก็ดูเครื่องมือที่เราจะ
ครับ เอาออกมายังไงคุณหมอ
ที่จะเอาไปตรวจครับอันดับแรกก็คือถ้าตรวจแบบธรรมดาเนี่ย
นี่
ครับ
นะครับคุณหมอก็จะใช้ไม้นะครับไม้อันนี้ตรวจคุณหมอก็จะป้ายจากด้านนี้ไปด้านนี้ไอ้เนื้อเยื่อที่มันตกมาเป็นเหมือนคล้ายๆขี้ไคลตรงนี้ก็จะได้รับการป้ายออก
ไม้ไผ่
ครับครับ
มานะครับแค่นี้เองแล้ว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 เราเราก็เอาไอ้ตัวนี้ไปป้ายบนแผ่นกระจกสไลด์แผ่นกระจกนะครับสองด้าน
คุณหมอครับผมขออนุญาต
ครับ
นะก็ไปตรวจดูว่ามีเซลล์มะเร็งไหมนั่นคือการตรวจมะเร็งปากมดลูกแบบมาตรฐาน
อ๋อ
ทีนี้การตรวจมะเร็งปากมดลูกสมัยใหม่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอผมขออนุญาตลองเอาแค่มาตรฐานก่อนนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่นะฮะจริงๆแล้วนี่นิ่มๆเลยแบบว่าไม่ได้ไม่ได้
นะ เอา นิ่มมาก
เดี๋ยวขอขอจับแต่ไม่เคยจับเลยเคยแต่สัมผัสด้านอื่น
เนี่ย อืม
เออ
เออมันไม่ได้ไม่ได้แบบว่าคมเคิมอะไรอย่างนี้หลายคนคิดว่าหุ้ยเขาไปป้ายเอาเนื้อเยื่อออกมา
อ่า
เป็นมีดเข้าไปตัดหรือเปล่า
ใช่
ใช่เลยนะไม่ใช่
อ่าไม่ใช่เลยนะ
คือที่ถามว่าทำไมแบบมาตรแบบมาตรฐานเนี่ยบางคนก็ป้ายบนแผ่นกระจกหนาไปบางคนก็ป้ายบางไปใช่ไหมบางทีก็อาจจะมีเม็ดเลือดมาปนเนี่ย
ครับ
อ่า
เวลาเวลาคุณหมอดูเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแม่นมันก็จะไม่แม่นมากปัจจุบันเขาก็จะเอาตัวนี้เหมือนมันแปรงใช่ไหมมันแปรงขน
ผลคลาดเคลื่อน ห้าหมื่น
ฮะ
ไก่นะเราก็เอาที่ใส่เข้าไปตรงนี้นะคราวนี้ก็ได้ลึกหน่อยแล้วก็หมุนแฟบเหมือนกันมันก็แปรงเอาเนื้อเยื่อแถวนี้ออกมาถูกไหมครับนะนั่นแบบหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้เนี่ยป้ายข้างๆนี้ออกมาก็จะได้สองส่วนออกมาหมดเลย
ฮะ ครับ อืม อืม
อ๋อ
แล้วก็ทำยังไงครับ เขาก็เอามาคราวนี้ก็มีน้ำยา
ฮะ
พอเราเปิดขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
เราก็เอาไอ้ตรงนี้ที่มันมีมีมีเซลล์เนื้อเยื่อที่เราปัดมาก็ใส่เข้าไปในน้ำแล้วเราก็หมุนไปหมุนมาจนกระทั่งเซลล์ก็ตกไปในน้ำ
ค่ะ
อ่า
นะครับ จากน้ำเนี่ยก็จะไปเข้าเครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง automatic
ค่ะ
นะครับมันก็จะปิดเข้าไปในเครื่อง
ค่ะ
แล้วมันก็จะปั่นจนเหลือแค่ชั้นเดียวบางๆอยู่บนกระจกสไลด์
โอ้โหละเอียดมาก
เพราะนั้นมองเห็นก็จะชัดมากเพราะนั้นความแม่นยำก็จะสูงนี่เขาเรียกว่า ThinPrep
อ
อ๋อตรวจืทินเป๊ปอ๋อ
ม
ThinPrep เดี๋ยวนี้ก็ต้องพูดกับคุณหมอเอา
มีหน้า
ThinPrep ไหม
อ่า
มันก็จะ
วิธี